ตอนนี้อยู่ที่ห้องแบบ เก้าสิบหก ตารางเมตรนะครับ ที่ Ideo mobi Sukhumvit สี่สิบ นะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่เจ๋งมากนะ เป็นแบบ three bedroom จริงจังนะ อารมณ์บ้านเดี่ยวใจกลางสุขุมวิทนะฮะ three bedroom four bathroom นะครับ เดี๋ยวพามาดูกัน ก็คือโซนแรกเป็น living นะ living ก็ วิวห้องก็จะเป็นวิวที่ face ไปทางสระว่ายน้ำนะ คือเป็นห้องที่ตำแหน่งดีด้วยแหละนะครับ แล้วพอสามห้องนอนเนี่ย โซฟาวางจริงๆวางเป็นตัว L ก็ได้นะ วางเป็นตัว L ก็จะนั่งได้เยอะขึ้น แล้วก็ มี โต๊ะกินข้าวนะครับ โต๊ะกินข้าวนั่งได้หกคนน่ะ มีโซนทำงานอีก ถ้าไม่บอกว่า เก้าสิบหก ตารางเมตรนี่ไม่รู้นะเนี่ย นะครับ ส่วนของครัวที่ตะกี้เราเดินมานะ ส่วนของครัวก็มีครัว แล้วก็ยังมีตู้นะ ตรงนี้เป็นตู้ทำมาเพิ่มหมดเลย เก็บของได้อึดสั้นเลย นะครับ เดี๋ยวพามาดูความเจ๋ง นี่มี washroom นะ นี่เป็นห้องน้ำที่สี่แล้วกันเรียกงั้น อ่า ทีนี้มาดูห้องนอนใหญ่นะ ห้องนอนใหญ่ก็เจ๋ง คือกระจกแบบว่าเต็มสุดถึงสุดเลยนะ กระจกแบบ Ideo mobi มาก แล้วก็วางเตียง king size ได้สบายเลยนะ เป็นแบบนอนดูวิวหันไปตรงๆนะ เท่มากนะครับ มีโต๊ะแต่งหน้านะ ห้อง master ความเจ๋งของมันก็คือ นี่มีบานเลื่อนนะ มาที่ walk-in closet นะครับ walk-in closet เสร็จ มาห้องน้ำ ห้องน้ำได้ washlet ได้อ่างอาบน้ำ โอ้โห จะเอาอะไรมากมายเนี่ย ห้อง ห้องเดียวมีทุกอย่าง นะครับ นี่แค่ master นะครับ ห้องนี้ราคาก็ลองถามเซลล์ดูแล้วกัน น่าจะประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ล้านอ่ะ ลอง ลองติดต่อกันดู นะครับ ส่วนห้องนอนนะ นี่ห้องนอนเล็กนะ ห้องนอนเล็กนี่เขาก็วางเตียง queen size ให้ดูนะ จริงๆก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับ นะ นี่เขาแต่งมาเป็นธีมแบบห้องนอนเด็ก แต่ห้องนี้วิวดี ห้องนี้คือวิวไปทางสระว่ายน้ำเลย นะครับ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำหมด อย่างที่บอกมันสามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะ นี่มีห้องน้ำในตัวนะ ห้องน้ำก็มีช่องเปิดด้วย มีแสงธรรมชาติเข้าด้วย นะครับ ส่วนห้องนอนสุดท้ายนะครับ นะ อันนี้ อันนี้จริงๆเป็นห้องนอนสอง นะครับ ก็ กระจกก็บานใหญ่เหมือนกันนะ ระยะปลายเตียงนี่แบบว่า เยอะแยะมหาศาล แล้วก็มี นู่นนะครับ ห้องน้ำด้วยนะ คือทุกห้องมีห้องน้ำหมดอะ นะครับ โอเค ก็มาจบกันตรง living นะ เอาว่า ใครหาบ้านนะครับ ใจกลางสุขุมวิทนะ อยู่ประมาณทองหล่อเอกมัยเนี่ย นะไป บี ที เอส ก็เดินสบายๆ ไม่ไกลนะฮะ แล้วก็ซอยก็ผมว่าไม่พลุกพล่านนะ ซอยเงียบๆ อยู่สบายดี ก็ลองมาดูได้นะ ก็มาบอกเซลล์ว่าห้อง เก้าสิบหก ตารางเมตรนะ ลองเข้ามาดูกันนะครับ ผมว่าเป็นอีกห้องหนึ่งที่ตอบโจทย์ คนอยู่อาศัยแบบบ้านนะครับ โอเค ถ้างั้นวันนี้ไปก่อน นี่อ่ะ จบที่วิวแล้วกัน นะครับ โอเค ครับ สวัสดีครับ